อ่าฮะก็กราบสวัสดีกับทุกคนนะครับผม โอ้ยคอฉันพังแล้ว <laughs> อยู่กับรายการ Korrakrit FY และในวันนี้เราจะมาเล่น Daily Challenge กันนะครับผมแหม หายไปอีก 3-4 วันนะครับผมทั้งที่พูดว่าจะลงคลิปทุกวันนะครับแหมตีปากตัวเองแตกนะครับไม่ใช่ ก็ตามเคยครับไม่ได้ไปไหนหรอกไปฟาร์มมาเดี๋ยวผม ไปฟาร์มมานี่ทุกคน beginner เรา ดำหมดแล้วทุกคนเย่ดำหมดแล้วผิวก็ดำเหมือนกันไม่ใช่โทษ <laughs> ตอนนี้ก็กำลังขึ้น intermediate นะผมก็เนี่ยเล่นไปแล้วนะผมมีแบบมี impossible นิดหน่อยแล้วแซมๆมาสัก 2-3 ด่านอะไรอย่างนี้เออใช่ มา ไม่รอช้าเราไป Daily กันเลย <coughs> Let's go Monkey Squad นะผม by Alpha Fire Y นะครับ ด่านนี้ ให้เล่นเบนจามินเหรอ ก่อน เห็นนั้นน่าสนใจไหม การเงินมีเบนจามินนะครับผม มีเบนจามิน มีใครอีกนะเนี่ยโอ้ยสวัส้ดีครับผม
เย
ตอนนี้ผมกำลังอยู่ในดิสนะถ้ามีคนเข้ามาก็ตกใจหน่อยนะครับ ไม่เป็นไร
อะไรอะไรเล่นอะไรกัน
การเงินมีเบนจามิน แล้วก็
ยง
<laughs> พี่กำลังอัดคลิปอยู่นะ ไม่ใช่อะไร
อ๋อ
การเงินมีเบนจามินนะผมมี engineer มีด้วยฮะ ก็มีเหมือนจะเป็นเฮลิคอปเตอร์นะ heli pilot ไม่รอช้า อ่านกดแป๊บนึง ไม่มีอะไร โอเค let's go ใช่ overprice ไปเลย
สำเนียงพี่แย่มากเลยพี่
ทำไมอ่ะ สวัสดีครับ
นี่สึกโก้เลยนะ
เป็นใครมาจากไหนครับผม แนะนำตัวให้คนผู้ชมฟังหน่อยครับ
อ่าสวัสดีครับ เยชิระโทฟุครับเป็นน้องเบียร์สืบ
ครับผม ฮัตซูโร่นะครับ ผมชื่อผมเอง
น้องไว้ อืมน้องในเกม
น้องในเกมใช่ โอเคทุกคนเราจะ เออใช่ทุกคนเห็นว่าอัปเดตนี้ด้วยเนี่ยนะ มันจะ buff ให้ Dark Champion นะผม ก็คือมันเหมือนกับว่ามันจะ เรียกว่าอะไรอ่ะ เรียกว่ามันจะคล้ายๆแบบเป็น bouncing bullet เพราะฉะนั้นเราจะ ก็คือเหมือนกับแบบมัน bouncing ก็คือมันเด้งไปหาอีกตัว เออ เราจะลองดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผม ว่าไหนดีวะ เออ เออไม่ใช่โทษ ไว้ล่างแล้วกันเผื่อเจอพวกโมแอปอะไรอย่างงี้ ลองได้ก่อน เอาเงินก่อนไม่เป็นไร เอาเบนจามินนะครับผม <laughs> เอาเบนจามินนะครับผม ต้องเนอร์ขนาดนี้เลย โอเค
ครับ See you again.
ไปแล้วเหรอ มาเร็วเข้มเร็วทุกคน โอ้โห ยิ่งกว่าประกันภัย ก็คนนั่นแหละครับ
One's not popping balloons.
หลุดนิดหลุดหน่อยช่างมันนะเดี๋ยวฮิวได้ไม่ต้องห่วงนะ เราเก๋าพอไม่ใช่โทษ เดี๋ยวตายเอา เดี๋ยวได้เด่นดิ ใจเย็น ใจเย็น เดี๋ยวตายเว้ย <laughs> ไม่เป็นไร เดี๋ยวซื้อ engineer ก่อนนะครับ สโลว์นึง ไหนดีวะ เนี่ยเหรอ แม่งไม่ถึงด้วย เดี๋ยว ไอเวนมันไม่ถึง
Not popping balloons.
<laughs> โคตรบูบามเลย โอเคทุกคน Longer Radiant มาดิ Longer Service Area นั่นแหละยิงงี้ ไม่ต้องเนบอกเลยนี่ เดี๋ยวค่อยให้เบนจามินฮิวนะครับ ใช่ ต้องรอแกเวล6ก่อนเบนจามินอะ
Someone's not popping
อัพได้อัพตอนนี้บอกเลย เดี๋ยวแทร็ปไว้ด้านบนแล้วกันเนาะ น่าจะโอเค โหสองทางโคตรลำบาก
Someone's not popping balloons.
โอเค double กัน เพราะว่าตัวนี้น่าเป็นตัวที่ว่าการเงินถูกสุดละ ถ้าเป็นเฮลิคอปเตอร์อย่างเงี้ย โอ้โห 10,000มันจะได้เนี่ย
All you can eat.
อันนี้ก็นิดๆหน่อยๆนะครับ 3,700นะ ไม่แรงมาก อันนี้ก็บทไม่มีให้เล่นอีกนะครับ ก็มีแค่นั้นแหละ มี 2-3 ตัว ที่เป็นการเงินนะ ถ้านับเป็นเบนจามินด้วยนะ ก็เก็บตังค์ยาวไปครับผม ส่วนหมูแอปตัวแรกก็อาจจะทำการ ไม่รู้ดิ เดี๋ยวขอเล็งตำแหน่งนี้ก่อน เล็งตำแหน่งของซูเปอร์มังกี้ ว่าจะสามารถวางตรงนี้ได้เปล่าเนี่ย โอ้โอเวนวิ่งไปแล้ว วิ่งไปแล้ว
One's not popping balloons.
วิ่งไปไกลเลย โอ้ดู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 โคตรเร็ว นี่เป็นสตองเลยว่ะ ช่วยกัน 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 ช่วยกัน
Someone's not popping balloons.
ช่วยกัน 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 ไม่ <laughs> เราดูวู่วามไปทุกคน ไม่น่าเลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยนี่ใหม่ เพราะว่าเอาตรงด่านนี้รูนแท็บไม่ค่อยน่าใช้หรอก เทส เอ้ยได้ว่ะ โอเค เยี่ยม
Someone's not popping balloons.
โอเค ส่วนเรื่องระยะถ้าจะถึงฝั่งนู้นเปล่า เดี๋ยวก็ค่อยเพิ่มระยะโดยใช้วิเลจเอานะครับผม 3,700 เดี๋ยวเอากล่องไว้บนเลยอ่ะ กล่องไว้บนเลย เพราะว่าล่างมันมีดาร์ทแล้ว ที่ว่าเอาไว้บน ที่ว่าเอาไว้ห่างดาร์ท ไม่ใช่ว่าแบบเรื่องการป้องกันไม่ใช่นะ ก็คือเรื่องที่ว่า
Popping balloons.
เงินในการจะได้ เพราะว่าดาร์ทมันนี่ไงมันอยู่ล่างแล้วถ้าดาร์ทมันตีล่างก็นั่นแหละ โอเค เกือบตาย โอ้โห นั่นแหละครับผม ก็จิ้มนิ้วค้างตรงนี้นะครับ เดี๋ยวซื้อซูเปอร์เลยกันเนาะ หรือซื้อเฮลิก่อนดีวะ น่าจะเฮลิแหละ นี่ก่อนเลย ขอนิดนึง ไม่ใช่อะไร โอ้โหเสียงกล่องมันโคตร ASMR เลย อืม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  อืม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  เออนั่นแหละตังหนึ่งกอง โอเค ก็ยาวไปวันนี้นะครับผม ผมจะลองดูว่ามันจะเทพจริงไหม เห็นเขาว่ามันแบบเฮ้ยมัน bouncing แล้วมันโคตรเทพเลยอ่ะเฮ้ยกล่องเต็มเปล่าวะ โอเคไม่เต็มดี ถ้าเต็มนี่คือจะได้รีกล่องไง โอเคนี้ปลอดละปลอดภัยละ ล็อกแบ็กมา ตอนนี้เก็บได้เก็บนะผมตังนะผมตีไม่เข้าช่างมันนะครับ แน่ ลงมาในกล่องนี้ เดี๋ยวเอาอัลตราวิชั่นนะเอามาตีพังตัวนิดหนึ่ง นะครับผม โอ้ยกดผิดผิดตัว <laughs> ผิดตัว นะครับ เงียบ Engineer คงไม่ต้องเอาพังตัวเนาะ โอเคเดี๋ยวอัพ Dark Knight ก่อน คิดว่าควรอัพก่อน แล้วเราก็ค่อยเอาเฮลิคอปเตอร์มาสร้างมาปั๊มตังค์เพิ่มนะครับผม นี่ไงเบนก็เริ่มฮิวแล้วเนี่ยเวล7แล้ววะโคตรเร็วเลย ยังไม่ทันรู้เรื่องเลยโอ้เบน โอเค เคเคเค เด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  ดังนั้นด่านนี้ไม่ค่อยบอกเซลเกน นี่ดีกว่าวิเทอร์ไนท์ โอเคได้ Dark Knight ละ น่าจะพอนะตอนนี้ หรือไม่พอวะ เหล็กรอดใช่ไหม เอ้ยคงต้องรีกล่องว่ะเดี๋ยวก่อน เสียวเหล็กมากเลยอะ เดี๋ยวตัวเหล็กว่ะ นี่ไงว่าละ เกือบไปแล้ว เกือบไปละเกือบไปละ โอเคขายได้พอใจละ <laughs> ไม่ใช่ละเอามังกรเล็กนิดๆหน่อยๆเฉย ที่เหลือเอาตังค์ทำประโยชน์นะ อันนี้ด้วยเลย ให้มันตีแรงๆเข้าไว้นะครับผม ต้องรุนแรงไว้ก่อน มาเนี่ยแวบวับนั่นแหละ อร่อยนะครับ ก็จะเอาลดราคามากับเอลิสหน่อยให้มันลดราคา เหลือ2 ใน 3แต่ว่าใช้กับ sniper ไปแล้ว ไม่ใช่อะไรกลัวมันเสี่ยงตายมากเลย อยู่นั่นแหละ เอาเป็นเทสอยู่นั่นแหละ อือฮึอือฮึ อันนี้นึงด่าน45มีสีม่วงพังตัว อันนี้กัน เอายิงม่วงเฉยไม่ใช่อะไรเพราะว่า ไอ้ซูเปอร์มันยิงม่วงไม่เป็นตอนนั้น ลืมล็อกโทษ อ้าวต้องกดใช่ไหมเนี่ย ครับ โอเค ยาวไปยาวไปทุกคน ตอนนี้เราก็ทำการนะครับ ฟาร์มตังค์ให้ถึง 10,000 นะผมเพื่อ 11,000 นั่นแหละ เพื่อเอามาอัปเกรดเจ้าอ้าวไม่พอเดี๋ยวก่อน <laughs> เดี๋ยวอัพดาวฟอร์นะครับ ใช่อ่ะถูกใช่ไหม ดาวดราฟโทษดาวฟอร์เลยล่ะ แม่ง ดาวดราฟนะ โอเค เดี๋ยวก่อนถอยมาก่อนไม่ได้ตังค์เว้ย <laughs> โอเคไว้นั่นแหละโอเคถูกตัวอย่างดี ดาวฟอร์เลยทีเดียว โอเคพอใจละ เอาตังค์เพิ่มนิดนิดหนึ่งหนึ่ง นิดสันหนึ่งนิดสันหนึ่ง 60,000เหรอ เก็บตังค์ได้ไหม60,000อะ น่าสนนะ ออมรุนใช้เพราะฉะนั้นคงคิดว่าวิลเลจน่าจะอัพแค่2พอละคิดว่า200พอละคิดว่าเพราะว่าสายการไม่น่าต้องใช้ พังตัวตีเป็นแล้วถ้าเป็น tier 4มันจะตีนี่เป็นไงตีเป็นทุกรูปแบบ damage ก็จะพุ่งกระฉูดเลยบอกเลย โอเคทุกคน ฟาร์มต่อไปนะครับผมอ้าวจบแล้วเหรอ โอเคทุกคน เราจะต่อกันที่ด่าน100นะครับผมไม่สนอู้ได้500ด้วยขอบคุณครับ วับ ด้วย
ปลาผ้าจะตัวมือตัวตั้งลม
โอเค ทุกคนนะครับตอนนี้ก็ ให้ตังค์เยอะอยู่นะ2,000เนี่ย รู้แล้ว พี่ชายครับอย่าสนมาเลย เท่าไหร่วะ32,000ได้ไหมเอานี่ก่อนไหม32,000อ่ะเออ มันให้ตังค์เราเลยนะ ให้ตังค์เรามากขึ้นใช่ไหม เพื่อแบบดีดีไม่ดีแบบขุด Dark of Legend อะไรเงี้ยเฮ้ย เฮ้ย Legend of the Night Dark of Legend เลยเหรอ เออ Legend of the Night นะ ถ้าได้ในตอนนี้จะเป็นเรื่องที่ดีมาก ทั้งที่มันไม่ควรได้นะเพราะว่าแพง เอ้ยแต่ก็อาจจะได้นะ เพราะว่าอย่างตอนเล่นชิมส์อะไรเงี้ยมันก็ให้ตังค์ละแสนแสนกว่าแสนสี่แสนห้านะ ใช่ นี่เราสร้างการเงินอีกถ้าสร้างได้สัก50,000ก็น่าจะพอแล้ว ต้องแสนดีเพราะว่านี่ โอเค
All you can eat.
คิดว่าถ้าอัพ engineer ไม่น่าคุ้มอ่ะ มันเก็บได้เพิ่มเยอะก็จริงแล้วก็มันให้เงินเยอะก็จริงแต่ว่ามันมีข้อเสีย ใช่ ก็คือยิ่งด่านสูงๆครับลูกโป่งมันยิ่งให้เงินน้อยไงมันก็จะแบบโอ้ เก็บ CMG เงี้ยเลือดเป็นหมื่นได้ตั้งหลาย2,000 โอเค skill เต็มเลย นะครับผม โอเค เราจะทำการ เก็บตังค์ยาวไปนะครับ เก็บต่อไม่รอแล้วนะ จะอัปเกรดอันนี้แล้วนะ โอ้เหล็กทางตัวเต็มเลย อีไหน <laughs> มารินก็เก่งนะตัวเนี้ยตัวนี้เก่ง
Big fish.
ทำ damage ได้ค่อนข้างดีเลย มาแล้วเท่าไหร่วะ โอ้โห5,600โอ้โหโคตรเยอะเลย มีสิทธิ์ว่าจะได้ Legend of the Night นะครับ อีกนานไหมกว่าจะถึงตาม100โอเคนะครับผม skill มาก็กดไปเรื่อยนะครับ เก็บมา กดไป เก็บไปกดมา เฮ้ยไม่นะเดี๋ยวก่อน ลืมดูจอทุกคน เอาลืมดูจอไม่นะ โอ้โหทุกคน ไม่น่าเลยทุกคนเราโดนพี่ชายเรียกนะช่างมาเถอะ เราจะไปต่อหรือพอแค่นี้ แต่ไม่ได้ดิเราได้มา500นะแล้วเราก็ ตั้งใจเอาตามเมื่อกี้นะเพราะฉะนั้นจ่ายครับ <laughs> ผมจ่ายครับ มารีนมา มารีนต้องช่วยแล้วเออเนี่ยโอ้โหง่ายขึ้นเยอะเลย มารีนมา ต้องใช้มารีนนะบอกเลยไม่ไหวอะ เดี๋ยว ไหวโอเคไหวอีกตัวมา โอเคทุกคนรอด ก็การเกิดใหม่นะเอาตรงมันไม่สมควรนะแต่ว่าก็ ถือว่าเราทำเพื่อคอนเทนต์นะครับผมเราไม่ได้ซีเรียสอะไรมากนะ <coughs> เพราะว่าเอาตรงตังก็ไม่ใช้หรอก นอกจากว่าจะซื้อ power แค่นั้นแหละ ตังค์เยอะ <laughs> เหมือนรวยนะ 70,000 นะแต่เอาตรงบางคนแม่งมีเป็นแสนเลยโห อีกนิดนึงทุกคน อีกนิดนึงเท่านั้นเราจะได้แล้ว โอ้ เฮ้ยเฮ้ย ไม่ดิ อ๋อ นึกว่าลูกโป่งปลิวที่ไหนได้ แม่งลอยเข้าไป <laughs> ไอ้เฮลิไพลอต continue โอเค ไม่ได้การแล้วคน ทำไมเรารู้สึกว่าเราอ่อนหัดขนาดนี้เราประมาทมากเลยทุกคนตอนเนี้ย โคตรประมาทเลย เท่าไหร่ 4,300 ขออภัยทุกคนเล่นกากขออภัยนะครับ <laughs> อย่าได้ใส่ใจ เรื่องความรอบคอบไม่ค่อยมีหรอกผมอะ โป๊ะนะครับผม มา จบข่าวนะครับ มาอยู่นี่เลย มาอยู่นี่เลยมันเป่า โอเคดีขาย จบข่าวนะครับ หน่วยดิมันเบลซิ่งจริงเหรอ ใช่เหรอวะเฮ้ยนี่ไง ใช่ไหมใช่ไหมเออเนี่ยโอ้ยโคตรโกงเลย โอเค เฮ้ยเบลซิ่งงี้เลยเหรอ โอ้ย โอเคทุกคนเราคุ้มค่าไหมเนี่ยเสีย800อ่ะ แต่คุ้มค่านะถือว่าได้อีสเตอร์ด้วยแล้วก็ได้เห็นอะไรใหม่ๆเอาตรงผมไปดูเองได้นะแต่ตอนเล่นปกติแต่ผมไม่ดู ผมมาดูพร้อมกับผู้ชมนะ แหมเหมือนจะเกือบหล่อแล้วกูเกือบหล่อแล้วถ้ากูไม่ตายนะ ไอ้เวน ดูบอสซิ่งดิ ย้ายมากลางได้ไหม อยู่กลางได้ไหม ฉันสามารถย้ายตัวเองได้ไหมเฮลิคอปเตอร์น่ะ มันย้ายคนอื่นได้แล้วมันย้ายตัวเองได้ไหม ย้ายไม่ได้ใช่ไหม ไม่เท่ากันนะบางที อยากให้มันอยู่ตรงกลางนะ เนี่ยไม่แหละ โอเค โอเค อยู่นั่นแหละ ดีละ เก็บตังค์ต่อไปนะครับผม 200,000หรือไม่ ไม่ถึงช่างมันนะครับผม แต่เราจะเอาให้ถึงด่าน100นะ เพราะเราจะเอาอินสตามังกี้นะครับผมนะ แอปเยอะฮะ โคตรแรงเลย ผมชอบนะ ไอเนี่ย อืมฮึ อืม อืม นั่นแหละครับ นั่นแหละ ฮิว เอาเลือดด้วย แม่งตายบ่อยเหลือเกินกูเนี่ย ไอ้เวน ลูกโป่งไม่ได้เก่งนะ กูกาก <laughs> ผมยอมรับตรงนี้แล้วผมกากนะผมอย่าซีเรียส อย่าแล้วมาผมเลย ความรอบคอบไม่ค่อยมีนะ ถ้าอยากจะทำอะไรสักอย่างนะที่ไม่ใช่การป้องกันนะ ใช่ แต่คนที่ขาดเรื่องนี้มากเลย อย่างแบบตั้งใจจะแบบ จะ สร้างสักตัวเงี้ย มันสมมุติแบบจะสร้างพารากอนเวล100ใช่ไหม ลืมการป้องกันชิบหาย ตาย นั่นแหละครับ เริ่มใหม่ แต่ตรงผมส่วนตัวเป็นคนไม่ค่อยใช้ตังค์เกิดใหม่นะ อันนี้ทำเพื่อคนดูครับ ถึงแม้จะไม่มีใครดูซะเถอะ เอ้ยมันดีเจนว่ะ ขี้โกง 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 เออ อือหือ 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 อะไรอ่ะ โอ้โห ดูมันชิ่งดิ ชิ่งกี่ตัวเนี่ย ไม่รู้อ่ะ ดูไม่น่าออกอ่ะ ดูช้าๆดิ ชิ่งกี่ตัว ชิ่งเหมือนบูมแมลงเลย เออ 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 เอาเข้าไป เอาเข้าไป เออ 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 โคตรเสียวเลย หลุดทีนี่ กระจอกกันนะ เอาไม่ใช่ หลุดทีนี่เองกระจอกกันนะ เอ้ย แต่เรามี skill นี่หว่า ดาเซียบิลิตี้ ใช่ อันนี้ wallet location นะครับผม อยู่นี่นะ สอยอัดหน้าอะไรเงี้ย แต่ว่าเราต้องจบช้าๆนะ เพราะว่าเราจะได้ skill เงินบ่อยๆ แล้วเราจะได้รวยนะครับผม ทุกคน ถ้าเรากด skill นี้เราก็เดินทางมาถึงครึ่งทางแล้วผมตอนนี้ แต่ก่อนอื่นนะผมขออนุญาตนะครับผม เพราะว่า ไม่เอาเดี๋ยว เพิ่งพูดไปนะว่าจะไม่รีบนะผม แต่ก็คือ <laughs> เห็นทุกคนอีก20,000จะถึงครึ่งทางนะผม หนึ่ง skill มันได้3,000ใช่ไหมทำไมนับเงินไป30,000นะ เอ้ย5,000ดิ
Big fish.
Big fish ใช่ปลาตัวใหญ่ เจ้าปลาตัวใหญ่ นี่ไง ถอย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  เพนสบุ๊กถอยไม่ใช่โทษ มาย้ายอีกทีหนึ่งนี่อะไร เป็นไม้ไว้ดีเป็นไม้นี่กัน เป็นไม้นี่ ใช่นี่ โอเคกลับมา โอเค ตั้งมา โอเคโอ้โหกี่ตัวน่ะมาเที่ยวเมื่อกี้ โอ้ไหลเป็นน้ำเลย โอ้ เฮ้ยน่าจะเป็นหนึ่งในตัวตีบอสที่ดีนะ ผมลองเอามาสู้บอส tier 3เพราะว่าอย่างที่ผมเล่นเงี้ยก็คือผมใช้เป็นดูอิใช่ไหมตอนตีบอสอะ ผมใช้เป็นดูอิสายเล่น tier 5ถ้าลองเจ้านี่ก็ไม่เสียหายนะ ใช่ใช่ น่าสนใจมากครึ่งทางทุกคน ครึ่งทางอีก2ครึ่งทางอะไรเนี่ย ครึ่งทางของเงินนะครับ เราเอาแค่180,000พอแล้วก็จะขายนี่นะผม เราก็จะ Legend of the Night มาของนะครับ เพราะว่ามันหมดประโยชน์แล้วอันนี้ แล้วมันจะ solo bad ได้ป่าวะ อันนี้น่าเป็นห่วงว่ะ รีบอายละ ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยแบบ warp ตามเอา หรือมันก็แบบปล่อยให้มันปล่อย skill ไอ้ black hole มันอะ กิน black เข้าไป
Big fish.
ละ โอเค เรามาดูนะว่า damage ต่อวิธีมันจะเท่าไหร่นะถ้าเทียบกับไอ้นี่นะ อันนี้มาอู้แรงอยู่นะ ประมาณ100ต่อวิ100 200-300ต่อวิ แต่นี่คือเป็นพันเลย กลับไป ตังมา เย้ โอ้โห5 target เลยเหรอ
All you can eat.
ชิวๆเลยอ่ะ <laughs> มาทักทายไหมไม่เอาไม่เอา เราจะช้าๆแล้วเอาตังค์ไม่ใช่อะไร แหว โอ้โหพังพร้อมกันเลย
Special order.
แรงเกินเฮีย พูดอยากขออภัยนะผม มันตื่นเต้นไม่ใช่ มา CONG คืออะไร อันนี้คือดอกันเนอร์เดี๋ยวกันขออนุญาต เฮ้ย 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 เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนดิ เฮ้ย อันนี้ไม่เคยรู้ เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ถอยเลย กลับมาเดี๋ยวนี้ โอเคตรัสรู้แล้ว ก็ว่า เอ๊ะ skill อะไรวะ โอเค เพิ่งรู้ เล่นมาตั้งนาน ปลดมาแล้วด้วย แต่ไม่รู้ โง่แล้วกู โอเค ค่าเสียเหรอ DDT มาเหรอ ดูดิ โอ้โห อันนี้ขนาดเชสีเนี่ย
All you can eat.
เอาไป ร่างกายอีก20,000นะผม โอ้ แต่ยังตีพวกกองหนาๆไม่ค่อยเข้านะ แบบ โอเค ตอนนี้เลือดเราพอหรือยังวะที่จะ โอเคเลือดสามเราพอในการที่ว่าเราอาจจะปล่อยโมแอปหลุดไปหนึ่งตัวนะผม แต่ว่าเราไม่ทำดีกว่า อย่าทำเลย แรงจัดเลย ว้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเค อีก 7,000 ทุกคนแล้วเราจะขายไอ้เฮลิละ หมดประโยชน์ละเอาใช่ โทษโทษโทษโคตรแรงเลย อีกหนึ่ง skill จบข่าวเลยเฮลิ แกจะหมดหน้าที่ละโอเค แกหมดพลังงานละ แมป โคตรเท่ อุ้ย อุ้ย โคตรแรงไอ้แมนโอ้โห โอเค ตีแบทไม่น่ามีปัญหาละ โอ้โห ถ้าขนาดนี้ มีอะไร buff มันไหม buff เพิ่มอะไรเงี้ย ไม่ได้ใช่ไหม เออ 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 ดีทีไม่เหลือละ อันนี้มี buff กลางไหมเอ้ย ได้อยู่บูทโอเลไม่เอาเดี๋ยว โอ้โห โอ้โห เก่งเกินไปละ buff สันก๊อตได้ไหม ไม่มีกู เออ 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 เข้าไป เออ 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 ฉันจะรีบจบแล้วนะ โดยการ ย้ายมานี่ แวบ โอ้โห โคตรแรง อู้นี่เสิร์ฟอะไรกันเนี่ย ขอดูแบบไปสักเกินดิ โอ้โหเป็นหมื่น เป็นพัน เป็นหมื่นเลยอ่ะ ใครจะสู้ได้เนี่ย ลองเข้าแต่พารากอนน่ะ อันนี้มันบัฟขนาดนี้เหรอวะ
5 stars.
เดี๋ยวกลับมากลางกัน ไอเราก็ซนเนาะ ซุ่มมือบอลแล้วเกินขายที่ขายจริงเนี่ย ใครทุกคนตัดร้อยแล้ว เจอแบทนะครับผม ตังเหลือนะครับ อัพเบนได้ไหมอัพ
Ultimate Master Chef.
<laughs> โอ้โหแบท ไม่เหลือครับผม โอเคทุกคนโอ้โห ฉันสละตัง800เพื่อเอาอินสตามังกี้010ไอ้มังกี้ของครับ โอเคเก็บไว้นั่นแหละโอเคทุกคน นี่ก็โหโคตรเก่งเลยนี่ โอเค พอแค่นี้นะผมสำหรับด่านนี้ ยังไงก็ไว้เจอกันนะอุ้ยก่อนไปเปิดกล่องก่อนโป๊ะไม่ทองซะด้วย โอ้ยสายดีเว้ย แล้วทำไมได้แต่แท็กชูเตอร์วะเนี่ย ไม่มีกฎใช่ไหมไม่มีนะ โอเคทุกคน เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปในวันนี้นะผมพูดเร็วพูดติดขัดพูด นั่นแหละ <laughs> พูดเร็วพูดติดขัดพูดติดอ่างหรือพูดหยาบไปขออภัยนะครับผมเพราะว่า ไม่รู้ดิรู้สึกดีเลยไม่รู้นะครับผม ยังไงก็ ไว้เจอกัน เดี๋ยวก่อน ขออนุญาตดูให้หมดก่อนเพราะว่ามันตอนนี้มันลกตา โอเคนั่นแหละ เย่ <laughs> เชิญทุกคน ยังไงก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับผม